เข้าสำรับแล้วก็คือเราจะเริ่มอ่านไพ่แบบสามใบเราฝึกหนึ่งใบกันมามีความคล่องแคล่วมากขึ้นนะคราวนี้เนี่ยพอเราคล่องในแบบหนึ่งใบแล้วคราวนี้เราจะมาเริ่มอ่านแบบประกอบกันเนาะประกอบกันวิธีการ สับไพ่นะครับสับไพ่แบบสามใบก็เราก็นั่นแหละเราก็เลือกมา อ่าสามใบนะครับหนึ่งใบ อ่าสองใบ สามใบวิธีการวางเรียงเนาะก็คือวางอย่างได้เลยใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สามนะครับคราวนี้เนี่ย พอได้สามใบแล้วเนี่ยเราจะเราจะอ่านยังไงอ่านยังไงนะครับไพ่สามใบเนี่ยวิธีการอ่านก็คือ ใบหนึ่งคืออดีต ใบที่สองคือปัจจุบันใบที่สามคืออนาคตอืมมันหมายถึงว่าเป็นการทำนายเหตุที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะแล้วก็ใบ ปัจจุบันใบที่สองเนี่ยก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันแล้วก็ผลที่ตามมาใบที่สามก็คือผลที่ตามมาในอนาคตมันจะเป็นยังไงเนาะคือเริ่มในเรื่องของ จริงๆมันขึ้นอยู่กับคำถามด้วยเนาะอ่าเราอาจจะใช้อดีตปัจจุบันอนาคตแบบเนี้ยไป ก่อนนะครับอืมก็เช่นสมมติว่า อ่ามีคำถามว่า สุขภาพตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับอ่าสุขภาพของ ของ ญาติเราตอนเนี้ยเป็นยังไงบ้างอ่าเราอาจจะใบที่หนึ่งก็คืออดีตอดีตเขาเป็นยังไงอดีตเขาเป็นยังไงไพ่ใบนี้เป็นไพ่เด็กนะครับเป็นไพ่เด็ก Page of Cup ก็คือเป็นไพ่เด็กแปลว่าเขาใช้ชีวิต เหมือน อ่าเหมือนตัวเองสุขภาพดีอ่ามาตลอดมีใช้ชีวิตแบบเอ่อแบบดูดูแฟชั่นเนาะแฟชั่นก็แนวแบบเหมือนกับตามกระแสนิยมตามแฟชั่นตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นในโลกใหม่ๆอ่าก็คือเด็กแปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ เขาใช้ชีวิตแบบแนว แนวมีความสุขแบบเด็กๆนะครับอ่าก่อนหน้านี้ก็คืออดีตพอมาถึงปัจจุบันปัจจุบัน หมายถึงว่าตัวของเขาเนี่ยเหมือนกับมีสิ่งรุมเร้าเข้ามาเห็นไหมครับสิ่งที่ พุ่งเข้ามาหาตัวเขาเขาต้องเป็นฝ่ายตั้งรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น ตอนนี้สุขภาพไม่ค่อยดีแล้วตอนนี้สุขภาพเริ่มแบบมีอะไรที่มัน กระทุ้งกระทุ้งเข้ามาแบบนี้แล้วเหมือนกับ เดี๋ยวเรื่องนั่นเรื่องนี้เต็มไปหมดพร้อมๆกันเห็นไหมครับกระทุ้งเข้ามาเนี่ยแล้วเขาต้องรับกับสถานการณ์ก็คือตอนนี้สุขภาพไม่ค่อยดีเลยไม่ค่อยโอเคนะครับมีหลายอย่างที่เข้ามาพร้อมๆกันแล้วอนาคตจะเป็นยังไงล่ะอนาคตไพ่ใบที่สามใบที่สามใบที่สามก็คืออ่าอันนี้นะครับเหมือนกับ อันนี้เป็นไพ่ The Magician Magician ก็คือเอ่อเหมือนกับนักเวทมนต์นักเวทมนต์ดูที่บนโต๊ะเขาสิบนโต๊ะเขาเขาใช้มีทั้งดาบทั้งถ้วยทั้งเหรียญทั้งไม้เท้าแปลว่าเขาใช้นวัตกรรมต่างๆในการดูแลสุขภาพ หรือสิ่งต่างๆเข้ามาช่วยประสานทำให้สุขภาพเขาดีขึ้นนะครับอืมอันนี้คือเป็นการใช้คำทำนายแบบว่า อดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตอนาคตเหมือนกับเขาจะใช้นวัตกรรมที่เป็นนวัตกรรมสมัยใหม่เนาะไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่ลักษณะเหมือนกับ ความคิดความรู้ที่ไม่จบไม่สิ้นหมายถึงสิ่งที่มีใหม่ๆมาเรื่อยๆเนี่ยเข้ามาดูแลสุขภาพและทำให้สุขภาพดีขึ้นแล้วก็วิธีการปฏิบัติตัวเขายังไงอ่ะดูเหมือนกับเขาให้ความร่วมมือกับการปฏิบัติตัวที่ดีขึ้นด้วยเนี่ยดอกไม้ที่ประสานกันเป็นลายที่สวยงามทำให้เหมือนกับสิ่งต่างๆเนี่ยมันลงตัวมันดีขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าถามเนาะเมื่อกี้สุขภาพของญาติคนนี้เป็นยังไงก็คือสรุปนะสรุปก็คือ ก่อนหน้านี้ใช้ชีวิตแบบสนุกเต็มที่เหมือนกันเนาะอะไรใหม่เทรนด์อะไรใหม่ก็เข้าเต็มที่เหมือนกันแต่กลายเป็นว่าปัจจุบันเนี่ยมันทำให้เรื่องราวของชีวิตเนี่ยเจอมรสุมในเรื่องของสุขภาพเข้ามาพร้อมๆกันเลยเรื่องนั่นเรื่องนี้ต่างๆเนาะแล้วทำให้เหมือนกับเขาก็ตั้งตัวไม่ค่อยทันเหมือนกันแต่ว่าเขาก็ปรับตัวได้ดีนะครับปรับตัวได้ดีในแง่ของการใช้เทคโนโลยีและการร่วมมือกับคุณหมอเอ่อให้ได้รับการรักษาที่ดีขึ้นอืม นี่คือการทำนายนะครับคราวนี้คราวนี้ถ้าเราเปลี่ยนคำถามบ้างเปลี่ยนคำถามเอาเราลองเราแบบมีเคสเนาะสมมติสมมติมีเคส เอ่อเราเอาเรื่องอะไรเดีย การสอบอ่ามีลูกลูกของดิฉันค่ะกำลังจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย จะสอบได้ไหมอ่า การลูกของดิฉันจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยจะสอบได้ไหมอ่า ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สามอย่างที่เคยบอกนะครับอ่าอันนี้เห็นไหมมันมีการกลับหัวอยู่อันนี้มองด้านนู้นเนาะแต่ว่าถ้ามองกับผมเนี่ยมองกลับหัวอยู่เราอาจจะใช้การทำนายแบบกลับหัวก็ได้แต่สำหรับตัวเองจะไม่ได้ใช้ เพราะว่า มันจะทำให้เราสับสนนะบางครั้งอะคือถ้าเรายังไม่แม่นมากพอมันจะสับสนแนะนำว่าเบื้องต้นให้เอาเป็น หัวแบบไม่กลับก่อนไม่ต้องทำนายแบบกลับหัวก่อนนะครับเพื่อไม่งั้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะสับสนเองเนาะอ่ะ บอกว่าอดีตปัจจุบันอนาคตใช่ไหมครับถ้าในเรื่องของการเรียนของน้องกอไก่อ่ะน้องกอไก่นะครับน้องกอไก่ก่อนหน้านี้เนี่ยคือเขาก็พยายาม The Temperance คือไพ่ของการพยายามปรับตัวเห็นไหมครับถ้วยที่เหมือนกับ balance balance เทน้ำไปเทน้ำมาหมายถึงว่า บางครั้งเขาอาจจะแบบ อาจจะเล่นเยอะแต่เขาก็พยายามปรับตัวกลับเข้ามาอยู่ในการเรียนให้มันสมดุลหรือเอ่อทำอะไรควบคู่กัน ทำกิจกรรมโรงเรียนด้วยเอ่อเรียนไปด้วยหรืออะไรเงี้ยคือเหมือนกับเขาก็พยายามหาจุดสมดุลของกิจกรรมในสิ่งที่เขาเป็นนะครับแล้วก็อ่ะแล้วคราวนี้พอมาคือก่อนหน้านี้อ่ะอันนี้คือก่อนหน้านี้เมื่อก่อนนะอดีตอดีตใช่ไหมอืมเรียนไปด้วยเล่นไปด้วยทำนั่นทำนี่ไปด้วยอ่ะหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเหมือนจับปลาหลายมือเห็นไหมครับเหมือนจับปลาสองมืออ่ะ พอมาปัจจุบันเป็นยังไงเริ่มเครียดละ ดูหน้าสิ เริ่มเครียดละเริ่มเครียดละ <laughs> คราวนี้อยู่เริ่มอยู่ไม่สุขละอยู่ไม่สุขแล้วเนี่ยอยากจะไปสู่เป้าหมายเนาะคราวนี้มีอ่าทั้งสุนัขเห่าหอนอยู่ระหว่างทางไม่กล้าจะเดินจะเดินดีหรือไม่เดินดีกลายเป็นว่าตอนนี้เครียดละอ่ามันเริ่มลนก้นละจะอยู่เฉยๆก็ไม่ได้อ่าจะไปตามทางของตัวเองก็ไม่โอเคละไม่รู้จะทำยังไงคราวนี้แบบกังวลเครียดมีความวิตกฉันจะไปได้ไหมนะจะสอบได้ไหมนะจะยังไงนะคราวนี้แล้วผลมันจะเป็นยังไงล่ะ ผลมันจะเป็นเหมือนกับว่าความพยายามที่ทำมานะครับความพยายามที่ทำมาหรือสิ่งที่เราตั้งใจมีไฟลุกโชน มันโดนเสียบหมดเลยหมายถึง ไม่ได้ นะครับอ่าอย่างเงี้ยก็คือแปลว่าก่อนหน้านี้คือเหมือนกับทำกิจกรรมเยอะอ่าเราก็จะให้คำทำนายในลักษณะนี้เนาะว่าก่อนหน้านี้คือเหมือนกับทำกิจกรรมเยอะทำนู่นทำนี่เดี๋ยวก็ทำนั่นทำนั่นอ่ะพอมาปัจจุบัน อ่ะอาจจะทำให้เหมือนกับไม่มีเวลาไม่มีเวลาการปรับเวลาไม่ค่อยดีปรับเวลาหรือการให้เวลาในการ โฟกัสกับเรื่องการเรียนไม่ค่อยดีไม่ได้มีสมาธิเท่าที่ควรนะครับพอมาปัจจุบันก็คือ กังวลเครียดหรือว่า ทางที่อยากจะไป มี มีคนที่ขวางกั้นหรือว่าเตือนนั่นเตือนนี่จนจนไม่กล้าไปสู่เส้นทางที่ตัวเองอยากจะไป อืมคราวนี้พอไปตามคนอื่นนะครับตามคนอื่น ก็อาจจะทำให้ไม่ได้ในสิ่งที่คาดหวังสักเท่าไหร่ เนาะก็คือไม่ได้ในสิ่งที่คาดหวังเพราะฉะนั้นอ่ะ พอเราได้คำทำนายแบบนี้เนี่ยเราอาจจะต้องมี คำแนะนำเพิ่มเติมให้เขาด้วย คำแนะนำเพิ่มเติมในไพ่สำรับนี้คืออะไรพอเราเห็นแล้วเอ้ยคำทำนายไม่ดีก็คือคำทำนายไม่ได้หรอกน้องไม่ได้หรอกนะอ่ะคราวนี้เราอาจจะ อาจจะหาจุดบกพร่องของแต่ละที่แต่ละที่นะครับอ่ะในอดีตคือน้องเขาปรับเวลาได้ไม่ไม่ดีแล้วน้องเขาปรับเวลาไม่ดีเออน้องต้องปรับเวลามากขึ้นอ่ะพอมาถึงปัจจุบันปัจจุบันมากขึ้นเนี่ยแม่ พ่อแม่อาจจะจู้จี้จุกจิกมากจนเขาเกิดความกังวลความเครียดอาจจะแบบกดดันเขาต้องได้นะต้องได้นะต้องได้นะอย่างเงี้ย อาจจะต้องบอกเขานะครับว่าถ้าสมมติว่าแม่มาดูเนาะก็ ต้องบอกนะเอ้ยตอนนี้จู้จี้กับน้องมากเกินไปหรือเปล่าทำให้น้องเนี่ยเหมือนกับไม่เป็นตัวของตัวเองละ อาจจะเกิดความกดดันเกิดความเครียดกับตัวเขามากขึ้นนะครับผลที่เกิดขึ้นความกดดันมากๆมันก็อาจจะไม่ใช่ ทางออกเสมอไปมันหมายถึงว่าการกดดันหรือการบังคับเลือกในทางที่เขาไม่ได้ชอบอ่ะมันก็จะทำให้เหมือนกับเขาไม่ได้เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ผลออกมามันก็จะไม่ดีคราวนี้เนี่ยคือเราอาจจะให้เขาเลือกด้วยตัวของเขาเองอ่าแล้วเขาอาจจะชอบทางที่เขาอยากจะไปอยากจะเป็นอ่าเราอาจจะแบบ ให้อิสระในการเลือกไม่ต้องไปคุมเขามากนัก อันนี้เห็นไหมเหมือนกับคุมเส้นทางคุมเส้นทางมันก็เหมือนกับว่าความเป็นอิสระของเขาว่าไม่มีอืมคราวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราอาจจะเสริมไปเนาะว่าถึงแม้ว่า ทางที่เขาเลือกอ่ะมันอาจจะแบบเลือกในทางที่กำลังสอบเข้าอันเนี้ยไม่ได้ แต่เรามีทางอื่นนะอืมเราอาจจะแบบแนว สายอื่นไหม การไปทำออนไลน์ไปเรียนรู้อื่นๆเพิ่มเติมหรือทำอะไรที่มันเป็นเอกชนเรียนเรียนด้านฝั่งเอกชนก็ก็ทำได้นะอะไรเงี้ยอืมมันก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะหมดทางเสมอไปเราหาทางเลือกให้กับเขานะครับเอาคำแนะนำเอา ช่องทางที่เราเห็นเนี่ยมาช่วย แนะนำเขามากขึ้นเอ่อมันเหมือนกับว่าทำไมผมถึงบอกว่าลองไปเอกชนไหมเพราะว่ามันเหมือนกับว่าการแข่งขันหรือการอะไรเงี้ยมัน มัน มันแข่งขันไม่ได้อ่ะ อืมเห็นไหม ลักษณะของสิ่งที่เขานั่นอ่ะพอไปแข่งขันอ่ะแข่งขันไม่ได้เพราะฉะนั้นลองไปทางที่ไม่ต้องแข่งขันสิ ไม่ต้องแข่งขันคืออะไรอ่ะอาจจะเป็นเรื่องของเอกชนที่เราสามารถสมัครเข้าไปก็อาจจะแบบเหนื่อยมากขึ้นนะใช้เงินมากขึ้นนะอาจจะหืดขึ้นคอมากขึ้นนะอ่าหรือถ้าเกิดว่าน้องเขาไม่รู้โอเคกับการเรียนแล้วเนี่ยการพยายามต่างๆมันมันไม่โอเคอ่ะมันไม่ชอบแล้ว ลองทำสิ่งอื่นที่เขาจะมีความสุขมากขึ้นกว่านี้ไหม นะ อืมอันนี้ก็จะเป็นแนวทางในการแนะนำเขานะครับแนวทางในการแนะนำเขาว่า ลองหาสิ่งที่เขาชอบสิอืมนะมันอาจจะไม่ได้แบบเป๊ะๆในเรื่องของการแบบเออจับไพ่ขึ้นมาแล้วแบบมันจะมันจะต้องแบบชี้ในนั้นเสมอไปเราจะต้องหา ลู่ทางในการพลิกแพลงสถานการณ์ตามสิ่งที่เขาเป็นเหมือนกันสิ่งที่สำคัญนะก็คือต้องให้กำลังใจเขานะครับสิ่งที่เขามาคือมาขอคำแนะนำแล้วเขาต้องได้สิ่งที่เป็นกำลังใจกลับคืนไปนี่คือ อ่าเบื้องต้นของของการอยู่ในจิตวิทยาของเอ้ยก็เรียกอะไรจรรยาบรรณของการเป็นหมอดูด้วยนะครับอ่าอันนี้เนาะครับ